อือหือ
นี่ครับ night market บรรยากาศ night market ทุกคนเขาไม่ปิดนะ ไม่ได้ปิดถนนนะทุกคน
เฮ้ย อันนี้แบบแพ็กเกจดีเลย
เก็บดีนะคุ้มค่านะ ลูกชิ้นลูกชิ้น
เออ ถ้าอยากซื้อถูกๆอ่ะ ต้องซื้อกับคุณป้า
ป้าเลย
คุณป้าที่หาบอ่ะ กล่องนึงน่าจะมีประมาณ
ร้อยหนึ่ง How much How much
Um, two hundred,
two hundred
สอง แสน
one hundred fifty.
อ๋อแสนห้า
อ๋อ
Small, big,
อ๋อ
อ่า
small size, big size.
อ่า
อ๋อ big size thank you
thank you
อุ้ยนี่อะไรโยเกิร์ตอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เกิร์ตปะ
คืออะไรอ่ะทุกคนน่ากินจัง
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต อืม
โย มีน้ำเต้าหู้นะทุกคน
Sữa đậu nành nóng đi anh chị ơi. Vô lắc trên vơ mình trang cũng có lấy màu luôn hả?
น่ากิน
น่ากินโยเกิร์ต
คุณยายอ่ะ ขายแล้วน่ากินมาก อืม ลูกพลัมก็น่าซื้อ How much How much
One hundred.
one hundred อ่า thank you อืม
คิว
หวานมาก อืม
อืม
อร่อยปะ
อ่ะ
ไม่ซื้อ thank you
Cho hộp đi lấy này đi.
อืม <laughs> ลดราคาเลย
เอตี้เอตี้
eighty เลยนะ เมื่อกี้ ตอนแรกอ่ะแสนหนึ่ง พอบอกว่าไม่เอาปุ๊บ eighty เลย
อ๋อเบอร์เชอรี่ หาปะหาปะ
อยากรู้ว่าเท่าไหร่วะ
Mua dâu đi em ơi.
เชอรี่
อ๋อเล็กอันใหญ่
เออ เออ คนอย่างเยอะเลยทุกคนดูดิ
ฝั่งนู้นก็จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้านะ
เออเออเออ
ก็ใครสนใจเสื้อผ้าก็เดินฝั่งนู้นได้อันนี้ก็เป็นฝั่งของกินนะซึ่งเหมาะกับเรา
เฮ้ย เฮ้ย เมล็ดบกอ่ะ
เลยนะ
ลูกบกอ่ะเคยกินลูกบกปะ
ป่ะ นะ
เคยกินป้ามันจะมันๆอ่ะ อ๋อ
Quầy ngon thì mua ủng hộ,
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่อันเนี้ย
เออ อันนี้แหละ อันนี้แหละ อันนี้แหละ
Hạt điều tiêu răng nóng, hạt kê niêu răng nóng, lần đầu
โอเค
อร่อยปะ
tiên có mặt tại chợ đêm Đà Lạt,
อ่ะ
สามหมื่นห้าเอง
mời quý khách cùng thử miễn phí tại quầy, ngon thì mua ủng hộ, cảm ơn quý khách.
เอาปะล่ะ มันก็เท่าอันนี้เลย นะ
Hạt điều tiêu răng nóng,
เท่าอะไรสามหมื่น
hạt kê niêu răng nóng,
ห้าต่อต่อ กรัม
lần đầu tiên có mặt tại chợ đêm Đà
ร้อยกรัม
อืมอืมเอาปะ
Lạt, mời quý
เดินดูไปก่อนเรื่อยๆ ก็คือชิมจนจะอิ่มแล้วเนี่ย
<laughs> กินไปเรื่อยทุกคนเทคนิคเนี่ยเนี่ย เอาสตรอเบอรี่มาผสมกับโยเกิร์ตนะน่ากินมาก
เออ เออ น่ากินนะ เป็นความคิดที่ดี
นี่ก็คือร้าน พัดผัด ไอ้เยี่ยม
อู้ ฮอตพอตน่ากินมาก
ไทยแลนด์โอ้สบายดีครับครับ ไม่ลงไทย
<laughs>
เมนูไทยเออ
อ่า โอ้ <laughs> มีเมนูภาษาไทยด้วย
โอ้โห
โอ้ยังแพง
ยัง
คุณไทยอ่ะ สวัสดีครับ
ครับผม
อ่าครับผม เขากินอะไรที่นี้อ่ะอาหารเวียดนามมา
อ่า
มีอ่า มีข้าวอ่ะมีอ่าก๋วยเตี๋ยว
อ่า
ปิ้งย่างกับหม้อไฟทีนี้ครับ
เออ หม้อไฟ
หม้อไฟมีสามไซส์ไหมมีเล็กกลางใหญ่
อ่า เล็กเท่าไหร่
อย่าเล็กสามแสนกลางสามแสนห้าใหญ่สี่แสน
อ่า แพงมากเลย
ปิ้งย่างชุดหนึ่งจานหนึ่งจาน ชุดแสนห้าชุดสองแสน
อืม
ปิ้งย่างนี่น่ากินนะ
เอาแค่กินย่างได้ไหมอะ
ทีนี้ปิ้งย่างอ่ะ
อืม
มีย่างลูก เนื้อหมูกุ้งปลาหมึกไก่กวางแพะ
นม
นมแพะแยกต่างหาก
อืม แล้วแต่เธอนะ
ทีนี้อ่ะอังกฤษอ่ะ ทีนี้หมู
อ่า
ทีนี้ภาษาไทยมีหมูบาหมูบาตองแสง
อ่า
หมูเฉยๆไหมมีหมูบา
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
หมูธรรมดากุ้งปลาหมึกไก่
อืม
จานละแสนห้าที่รัก
อืม
Thank you. I ate ate already.
เดี๋ยวกลับมา
I yeah.
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา เดินดูก่อนเดินดูก่อน
ที่นี้อาหารอาหารเวียดนามคุณไทยมีมาเที่ยวกินเยอะทีนี้ครับไม่จ่ายเงินไทยจ่ายโดจ่ายดองได้เลย
อ่า อ๋อ จ่ายเงินไทยได้ด้วยทนร้านนี้
อร่อยอร่อยมากครับ
อร่อยมาก
เยี่ยมครับ
โอเค
เยี่ยม
ครับครับคุณครับ
<laughs>
มาเที่ยวสบาย
เขาพูดไทยได้น่ารักมากเลย
อันนี้น่ากิน
น้ำเต้าหู้ <laughs> พูดไทยได้เยอะมากเลย
น้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกะน่ากินมาก
เออเออ
ดูชิลได้
คือคักมากครับ อู้วันนี้น่ากินทุกคน ดูดิ โอ้ น่ากินอ่ะ จะจะพุ่งมาแบบว่าสกิดแบบล็อกตัวเข้าร้านไปเลยอะไรอย่างงี้
เออ
นี่พิซซ่าทุกคน แล้วก็มีพวกมันย่างข้าวโพดย่าง แล้วก็ไข่ โอ้ร้อยเค
เฮ้ยบาร์บีคิว
ไม้ละร้อยเค ไม้ละสาม
เออมาละเมืองมาละ
ไม้ละหมื่นนะ
อ่ามาละ
<laughs>
มาละเมือง
เออพูดไทยปุ๊บเขาพูดใส่ปั๊บเลยทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ เออน่ากิน
แปลกๆอ่ะ
อร่อย
ข้าวเหนียว
อร่อยเหรอ เหมือนข้าวเหนียวแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวนึ่งนะ แล้วก็ใส่
เฮ้ยเป็นของหวานนะ
เออ ไม่ข้างใน
ดูล้างบนล้างบน
อ่านี่นี่
ข้าวเม่า
อยากกินอันเนี้ย แต่ไม่มี ห้องนู้นนะจากนู้น
นี่บอกเขาได้
เขาเอาอะไรมาใส่สีวะ
ผมก็น่าจะใส่
เออน่ากินอ่ะ
ข้าวยำนะ
เออเนี่ยมันจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ แต่อันเนี้ยคือของหวาน
นังgì không con?
เออ ไม้ละหมื่น ไม้ละหมื่น หมื่นหนึ่งว่าสิบห้าบาททุกคน คือเมนูแบบนี้คนเวียดนามอ่ะฮิตมากเลยนะ
เหรอ
เออเนี่ย
ตีนไก่
ไม่รู้ว่ากี่บาท ทุกคนนี่คือราคานะ
อืมมันมีข้าวหลามด้วย
ไหนอ่ะเนี่ยเหรอ
นั่นไงเออข้าวหลาม
อ๋อ น่ากิน
นะข้าวอะไรอ่ะข้าวอะไรอ่ะที่ห่อห่อเนี่ยข้าวข้าวข้าวหมากปะ
เออน่าจะเป็นเมี่ยงคล้ายๆเมี่ยงคำ
อ๋อ
เออไปทางไหนต่อคะ
ไปกินน้ำเต้าหู้ไหม
ได้ อยู่ร้านนี้นะทุกคน โอ้ ปาท่องโก๋ยักษ์
แม่กินอันไหนเลือกกันคนละชิ้น
น้ำเต้าหู้
น้ำถั่วเขียวน้ำถั่วลิสง
อ่าน้ำชา เขาอยากกินน้ำถั่วลิสง
เหมือนกัน
อ่ะงั้นเขากินน้ำเต้าหู้ก็ได้
อ่า this one
yes
yeah
เอาเอา
นั่งไหม
เอาอันนี้ได้ปะ
เอาอะไร
เอาอันนี้ด้วย
Thank you
เอาอันนี้ใช่ไหม อ่า ราคานี้หมดเลยเหรอ อ๋อ อันนี้เท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
เซมเซม
same same อันนี้อะคะ อันนี้อะค่ะ อันนี้อะค่ะ อันนี้หนึ่งหมื่นเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อ ชิ้นละหนึ่งหมื่นทุกคน เอานี้เนาะ ดูดูแบบ พอแล้วมั้ง
ชิ้นใหญ่มากไม่คนละชิ้นไงถือว่าไง
อ่ากิดเอาอะไร
เขาจะกินนี้
อันนี้
กินมา ว้าว
โอเค
โอเค
thank you กำเอิญ อันนี้เขาบอกว่าชิ้นละหนึ่งหมื่นนะหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแล้วอันนี้ก็คือ same same คือหมื่นห้าหมื่นห้าเป็นสามหมื่นสามหมื่นเป็นสี่หมื่น
อันนี้น้ำอะไร
อันนี้น้ำถั่วลิสงนะคะ
นมถั่วลิสง
นมนมเขาเรียกอะไรน้ำเต้าหู้นมถั่วลิสง
ก็คือมีนมถั่วเหลืองนมถั่วลิสงแล้วก็นมถั่วเขียว
ใช่ อันนี้ อันนี้นมถั่วเขียวนะ คือ ร้อน
อ่า ฮอต
ปากพองมาแล้วจ้ะ
ร้อนมาก ก็ดูดซะเต็มที่เลยนะทุกคน
ส่วนอันนั้นเป็นวิวผู้ชายนะคะ
อืม
ที่หน้าตาน่ารักน่ารักหน่อย ขอชิมหน่อยดิ
อร่อยกว่า อ๋อมีไส้ด้วย
อ่าไส้อะไร อ๋อ คนอันนี้นะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะจุ่มลงไปในนี้
ร้านนี้
อืม แข็งมาก
อืมกว่าไทยอร่อยกว่า
อืม
อ่ะร้อนลิ้นมากเลยอ่ะ อ๋อเมื่อกี้
เพราะว่าถั่วลิสงของร้านแรกที่กินอร่อยกว่า
เหรอ
ที่กินที่โฮจิมินห์อ่ะ
อันนี้ไม่ค่อยอร่อยเหรอ
อันนี้จืด
จืดนะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ อุ้ยก็อร่อยดี
ๆเออ
แต่ถั่วเขียวไม่ค่อยอร่อยแล้วแหละ
โอ้ยลืมดูแมพ